สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาต่อคลิปกันสำหรับ 78 ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะวันนี้เป็นไพ่7ถ้วยนะคะ เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายน้องๆก็คงจะทราบอยู่แล้วล่ะพี่ก็พูดกันทุกครั้งนะคะว่าเป็นชุดโรแมนติกทารอตนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าถามว่าได้ไพ่7ถ้วยเนี่ยคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ากลับ แต่กลับมาเนี่ยเราต้องดูว่ากลับมาเพราะอะไรนะคะไพ่ใบเนี้ยต้องบอกเลยว่าเวลาเขากลับมาเขามีความหวังกับเรานะคือหวังเรื่องอะไรบ้างหวังในเรื่องเพศนะคะเรื่องหนึ่งนะคะหวังในเรื่องเงินก็อีกเรื่องหนึ่งดังนั้นเนี่ย การกลับมาจะไม่ใช่กลับมาเฉยๆคือเป็นการกลับมาเนี่ย น้องๆบอกไม่มีความรักเลยเหรอก็อาจจะ มีบ้างแต่มันไม่ค่อยเยอะแล้วล่ะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ไพ่7ถ้วยเนี่ยโดยส่วนใหญ่อะ กลับมาโดยส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ flirt ว่าแบบเช็คเรตติ้งแบบ fail จากคนนู้นคนนี้มาแล้วก็มาเช็คเรตติ้งว่าเรายังโอเคอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดกลับมาหาคนเก่าคนเก่ายังรับอยู่ไหมหรือเป็นไปได้ว่ากลับมาเป็นเพราะเหงานะคะอยากจะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งในวันคืนที่เปลี่ยวเหงา หรือเป็นเรื่องเงินก็ได้นะคะได้หลายทางมากเลยนะคะแต่ถ้าเกิดถามบอกกลับมาเป็นเพราะว่าเขาอยากจะมาแบบ มาสร้างมาลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวกับเราอันนี้ก็จะไม่ใช่สำหรับไพ่7ถ้วยนะคะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าหัวกลับ ถ้าเกิดหัวกลับเราต้องบอกเลยว่ามันเป็นความขลาดเขลานะคะคือเป็นความขี้ขลาดก็ได้คือต้องบอกเลยว่าเขาก็คิดนั่นแหละว่าเขาจะกลับเขาจะกลับแต่ว่าไม่กลับนะคะเขาก็แค่คิดเฉยๆว่าเขาอยากจะกลับมาหาเรานะเขาก็คิดว่าถ้าเกิดว่ากลับมาเขาจะทำยังไงบ้างกลับมาแล้วจะกลับตัวกลับมาแล้วจะอะไรคือเหมือนเป็นความคิดว่ากลับมาแล้วฉันจะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นแต่แท้ที่สุดในท้ายที่จริงไม่กลับนะคะดังนั้นถ้าเกิดน้องๆคนไหนคิดว่าแบบถ้าเกิดได้ไพ่7ถ้วยหัวกลับ เขาคิดว่าเขาจะกลับแต่เขาไม่กล้าเขาไม่กลับมาเรากลับไปง้อเขาดีไหมคะก็ต้องบอกว่าถ้าเขาอยากได้เรากลับมาจริงๆนะคะเขาก็ต้องกล้าใช่ไหมคะคนเรามันต้องย่อมกลัวว่าที่จะพลาดอะไรดีๆไปแต่ถ้าเกิดเขาคิดแค่ว่าเขาจะกลับมาเขาคิดว่าเขาจะทำแบบนั้นเขาคิดว่าเขาจะทำแบบนี้แต่ท้ายที่สุดเขาไม่ทำเขาคิดว่าเขาจะขอโทษเราแล้วท้ายที่สุดไม่ขอโทษคือถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็หมายถึงว่าในอนาคตต่อไปการข้างหน้าปัญหาเราก็จะยิ่งเยอะกว่าตรงนี้นะคะดังนั้นถ้าเกิดน้องๆคนไหนเห็นว่าได้ไพ่7ถ้วยหัวกลับแล้วเราไปง้อเขาดีกว่ามัน มันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็ต้องบอกว่า ในบางคนบอกอุ้ยง้อดีกว่าเพราะรู้อยู่แล้วว่าเขาขี้อายขี้อายก็เรื่องนึงกับตรงที่ว่าไม่กล้าขอโทษมันก็อีกเรื่องนึงนะคะน้องๆดังนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าเหตุที่เราเลิกเป็นเพราะอะไรแต่ถ้าเกิดเหตุที่เราเลิกเป็นเพราะเราผิดโอเคถ้าเกิดขึ้นใบนี้แล้วหัวกลับเรากลับไปง้อเขาได้แต่ถ้าเกิดเป็นเขาผิดแล้วเขาได้แต่คิดแล้วเขาไม่ทำอันนี้น่ากลัวในการที่ว่าเราจะไปง้อเขากลับมานะคะดังนั้นต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นไพ่หัวตั้งหรือว่าหัวกลับไพ่ใบนี้เนี่ยถ้าไม่มีไพ่ใบอื่นสวยๆมาขยายให้นะคะก็ถือว่า ยังไม่ใช่ไพ่ของการตอบโจทย์ว่า เขากลับมาแล้วมันจะดีหรือเขาแค่คิดว่าเขาจะกลับมาแล้วเขาก็ไม่กลับอะไรประมาณนั้นนะคะเอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ78ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่าว่าวันนี้เป็นไพ่7ถ้วยนะคะเดี๋ยวก็จะพยายามอัพต่อเนื่องกันไปนะคะประเด็นก็คือ อินเทอร์เน็ตนี่แบบ ค่อนข้าง slow มากเลยอัพกันข้ามวันข้ามคืนกว่าจะได้นะคะที่บอกว่าอัพต่อเนื่องกันไปคือเมื่อเช้าพี่อัดไพ่7ไม้นะคะและนี่ก็มาอัดไพ่7ถ้วยสำหรับอีกคลิปหนึ่งนะคะคือต้องบอกว่าที่อัดต่อเนื่องกันไปอาจจะไม่ใช่ว่าอัด ไพ่ ความหมายไพ่เนี่ยรัวกันไปทุกวันนะคะคือที่บอกว่าอัดต่อเนื่องกันไปก็คือว่าในแต่ละวันจะพยายาม present ในแต่ละอย่างให้น้องๆได้รับความรู้ หลากหลายกันไปอะไรประมาณนั้นที่พี่ present ว่า อัพต่อเนื่องกันไปก็เช่นว่าวันจันทร์พี่จะอัพอะไรอังคารอัพอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันพุธจะเป็นเรื่องไหนวันพฤหัสเป็นเรื่องไหนอะไรแบบนี้นะคะก็พยายามจะทำให้ต่อเนื่องกันไปว่าในแต่ละวัน1สัปดาห์เนี่ยมีอัพอะไรขึ้นมาบ้างนะคะเอาละค่ะก็จบแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันนะคะช่วงนี้ก็เป็นเดือนเมษายนนะคะเดี๋ยวจะเริ่มประกาศรับสมัครการเรียนไพ่เบสิกรอบใหม่นะคะใครสนใจเรียนก็ติดต่อกันได้เดี๋ยวพี่ก็จะ โพสต์คลิปนะคะสำหรับเป็นการประชาสัมพันธ์การเรียนไพ่รอบใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ